แต่ทีนี้ถ้าอาจารย์
ก็ไม่ ธรณีตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
ก็เอาออก
เอาประตูออกเหรอคะ
ไม่ใช่ประตูเอาธรณีตรงนี้ออกแล้วก็ขี้เกียจทะเลาะกับมัน
ใช่เรื่องช่างเนี่ยสำคัญที่สุด
เนี่ยถูกต้องแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมนอนง่ายๆเลยเนี่ยการทำ
ไม่ทีแรกอะ หนูเคยย้ายเข้าไปตรงนู้นอุ้ยรู้สึกนอนแล้วมัน
ไม่ใช่หรอก
ตัวเองนอนไม่หลับ
ถ้า เราไปนอนฝั่งนู้นเราจะทำงานแทนเขาทุกอย่างไม่เอาเราแบบอยู่แบบสบายๆ
คือแบบเหมือนว่าสุขภาพก็ไม่ดีด้วยมั้งใช่ไหมคะ
ไม่มีส่วนหรอกเราคิดไปเอง
อ๋อ
ยอดนี่ทะลุไหมสมมุติว่าก่อนที่อาจารย์มาจับสมมติว่าเดือนได้ประมาณสักเท่าไหร่ได้ สมมุติก่อน
<laughs> ก็
ก่อนเจออาจารย์
ก่อนเจออาจารย์ก็
เดือนหนึ่งประมาณ
ยอดก็มาเป็น2 เท่า
ไม่ก่อนเจออาจารย์ ไม่รู้จักอาจารย์ก่อน
อ๋อก็ประมาณ
สมมติว่าเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้
ก็เดือนหนึ่งก็3-4 ล้าน
เอาตีให้4 ล้าน
ค่ะ
หลังจากที่อาจารย์มาทำเพิ่มเป็น
5-6 ล้าน
3-4 ล้านเพื่อเราก็ประมาณ 70-80% เลยเหรอ
ค่ะ
แล้วไม่มียอดตกเลยถูกไหม
ก็ช่
ตั้งแต่ที่ทำที่นี่
วงโควิดใหม่ๆมีผลเหมือนกัน
นิดนึง
นิดนึงแล้วพอหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
ให้ตกใจเล่น ไม่ตกใจแล้ว happy ละยิ้มละยิ้มในใจแล้ว
มีลูกค้าเพิ่มขึ้นคือมาสั่งไปทำออนไลน์ค่ะ
แปลกแปลกแปลกเยอะแยะ แปลกๆเยอะ
มีลูกค้าเพิ่มขึ้น
ก็ตั้งแต่ที่ทำห้องน้ำตรงนี้ไงที่อาจารย์บอกว่ามันมีอะไรที่แปลกๆซึ่งเราก็ไม่รู้มันมาจากไหน
ค่ะ อ่า
อันนี้คือ
บางทีว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เดี๋ยวเงียบๆสักแป๊บหนึ่งอ่ะก็โอเคมาแล้วลูกค้าแปลกๆค่ะ
ไม่ถึงเดี๋ยวมาละ เจ๊ขอกับกิเลนเลย อย่าขอให้งานมาตลอดนะขอให้งานมาเรื่อยๆนี่ไปขอตลอดใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไม่ทันก็เหมือนกับเจ๊ส้มอะที่มาโวยวายอาจารย์ทำไม่ทันเลยเจ๊ไปขอไงกิเลนขอให้มาตลอด
อ๋อ อืม
เจ๊ขอให้มาเรื่อยๆพอจบงานนี้เดี๋ยวมันมาจบงานนี้มันมานี่คือหลักการขออย่าไปขอแบบมาตลอดโอ้โหโลภละเจ๊โลภละ
อืม ค่ะ อืม <laughs> ไม่บางทีแบบช่วงที่ว่ามันเงียบๆหน่อยอ่ะไปขอ
มันไม่มีเงียบหรอกของเจ๊อะ
กิเลนว่าช่วงนี้เงียบแล้วนะช่วงนี้สักเงียบหน่อยเออ
ไม่มี เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มาละ
ค่ะ
มีจุดประทัดให้เขาบ้างปะ
ก็มีบ้าง
จุดเลยเหมือนนับ หมื่นละก็แค่ 800 กว่าบาทเองซื้อได้
อืม ค่ะ
บอกเขาเลยจุดถ้าจุดนี้จุดตรุษจีนหรือไปจุดที่วัดก็ได้ เห็นนะเห็นนะนี่เห็นไหมความสูงต่ำอยู่ตรงนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าใครไม่สังเกตก็เอ้ยอาจารย์ก็เท่ากันนี่นาไม่ใช่
อ่าอ่า
ดีครับ สบายดีนะนับตังค์ทันไหม
<laughs>
<laughs> คือฟังแล้วเราก็ดีใจอ่ะ
ค่ะ
บางคนก็ มาปั๊บจะมาเอาตังค์ลูกค้าเพราะว่าเราแก้เขาดีแล้วอาจารย์บอกไม่เคยเจอนะ เหมือนที่ระยองนะมีคนหนึ่งไป ต้องให้เขา 8,000 แล้วก็ค่าน้ำมันอีก 5,000 ค่าโรงแรมต่างหากค่ากินต่างหากถามว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นมาเฟียเหรอไปไถ่เขาอย่างนี้ ไม่เคยเจอเลย
<laughs> ค่ะ
เนี่ยตั้งถูกต้องเลยดี
ค่ะ
อย่างหนึ่งนะถ้ามีโอกาสพระองค์ประธานเนี่ยไปเช่าพระพุทธชินราชมาสักหนึ่งองค์ เลย
พระพุทธชินราช
ข้างล่าง
ของ
ไม่ไอ้ข้างไอ้นู้นส่วนตรงนู้นไอ้ตรงนี้ส่วนตรงนี้ไม่คนละที่กัน
อ๋อ อ๋อพระพุทธชินราชค่ะ
ใช่นะน้ำตาลนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นลูกเล็กละต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ต้องเปลี่ยนละต้องเป็นลูกใหญ่หน่อยละของไป
ค่ะแล้วสองลูกเนี่ยเอาไปไหนคะ
สองลูกก็ตั้งข้างล่างก็ได้หรือไปตั้งฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยววันที่7ได้คิวเดี๋ยวอาจารย์เมื่อกี้โทรบอกแล้วนะน้ำนะสำคัญคือน้ำต้องเปลี่ยน
อ๋อ ค่ะ อ๋อแก้วใหญ่พันนี้
ให้แก้ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะเสร็จแล้วอาจารย์เพิ่มอย่างหนึ่ง2 ปีก่อนอาจารย์ยังไม่บอกแต่วันนี้จะบอก วันทุกวันพระเพิ่มหมากพลูหน่อย
หมากพลู
หมากพลูตั้งทุกวันป่ะ
ทุกวันพระค่ะ
ไหว้ทุกวันพระ
ทำไมถึงมาตั้งอ่ะ
ก็เคยตั้งตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ
เนี่ยลงตัวเลย
เคยมีหลวงปู่ทวดไงก็เลย
ไม่หลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวน
เอ้ยหลวงปู่แหวน
เนี่ยหลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวดพระรุ่นเกจิดั้งเดิมเนี่ยขยับเนี่ยดีแล้ว
ก็เลยถวายหมาก
ค่ะ
นี่ลูกสาวนอนใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ตรงโน้น
ห้องนี้ไง
ลูกสาวค่ะแล้วก็
ห้องเนี้ย
ลูกชายนานๆกลับมาทีนึง
สาวนอนทางโน้น
ห้องนู้นอายุเท่าไหร่แล้วลูกสาวอ่ะ
20
21แล้วค่ะ
เหรอ
จบปีเนี้ย
แต่คนนี้คนชอบเยอะนะ
นั่นแหละ
<laughs> อ้วนเป็นตุ่มเลยนะคะเนี่ย
รู้ได้ไง คนชอบเยอะเขาไม่ใช่อยู่ที่
<laughs> แล้วเมื่อไหร่ลูกชายหนูจะได้แฟนแต่เขาไม่ได้มานอนที่นี่ประจำ
ลูก ไม่มีบังคับ ไม่ได้บังคับแต่ถ้าเขาไปอยู่คอนโดนะถ้าเป็นประตูคอนโดเข้ามาเนี่ยให้เขานอนทางขวามือ
อ่ะใช่ค่ะ
กับหลังทางซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขามีแฟนอยู่แล้ว
หนูยอมเสียเงินเพิ่ม
ไม่เขามีแฟนอยู่แล้ว
เหรอ
ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ยังไม่ถูกใจ
อ๋อ
ซ้อมไปก่อน ยังไม่ผ่านเกณฑ์ถ้าผ่านเกณฑ์ถึงพามาที่นี่
อื ม ใช่ค่ะเขาเป็นคนแบบนั้น
แฟนมีเยอะตั้งเยอะแยะบอกว่าทำไมไม่แต่ง
นานแล้วนะ ไม่ได้เจอกี่ปีเนี่ย
2 ปีอย่าไปโทรเถอะ
2 ปี
อาจารย์น่ะมาเรียนวาลีบ่อย
อ้าวเหรอคะ
เกรงใจไม่อยากจะมา
โถ
แล้วไม่ชมแม่
ไม่ใช่หรอกจริงๆอาจารย์เกรงใจจริงๆเลยไม่กล้ามา
อือฮึ
ไม่ใช่ทำผิดอะไรเลยนะ
ร้านเพื่อนกันเลยนะเรือนวารีอ่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
บางทีไปอ่ะจริงๆเดือนมาเรียอาจารย์เริ่มกินเนี่ยมาจากร้านเพชรลักษณ์
อ๋อ
เนี่ยตระกูลดั้งเดิมที่เนี่ย แล้วพาอาจารย์
ร้านเพชรรัตน์
เพชรรัตน์ไง
เพชรรัตน์ลงเรื่อย
ใช่
อ๋อลงเรื่อยเพชรรัตน์
เขาไปตั้งหลักอยู่ที่ระยองอาจารย์ไปจัดให้โอ้ขายบ้านขายอะไรได้หมดเลย
อืม
นี่แหละนี่แหละ
อาจารย์คะเดี๋ยวหนูถามนิดนึงคือว่าอย่างเจ้เขานอนข้างล่างแต่ลูกนอนข้างบนนี่มีผลอะไรไหมคะ
ดีมาก ถือว่าถูกหลักและถูกต้องใช่ถือว่าถูกต้องใช่ก็ลูกๆแต่ก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันนะลูกๆสมัย
อ๋อเหรออย่างนี้ถูกหลักแล้ว
ค่ะ
ก่อนเนี่ย อาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างแต่ว่าถ้าไปอยู่ข้างล่างคือได้ดั่งใจเลย
อ๋
เพราะว่าเขาเรียก
อืม
อ
ว่าเขา ลูกเนี่ยจะไม่มีอำนาจไม่มีบารมีเลยคือต้องฟังจากพ่อแม่อย่างเดียวนั่นคือในหลักที่ถูกต้องแล้วพอไปนอนข้างหลังเนี่ยถือว่าลงตัวเลย
อืม อืม
ลูกน้องก็โอเคเลยคนไหนขยันไม่ขี้เกียจหรือว่าเราเห็นเรารู้เลย
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวชี้ชัดก็คือการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนดีมาที่นี่
ค่ะ
คนไม่ดีคือออกเป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกที่นี่
อ๋อ ค่ะ
ที่นะอาจารย์จะบอกเจ๊อยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตรงกันข้ามนี่เป็นของเจ๊ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ที่จะเอาอยู่ตรงไหน ที่ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวอาจารย์ว่าจะซื้อนะไม่ถึงราคาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องข้างหลังกัน
อันนี้เป็นห้องเก็บของแล้วค่ะ
เก็บของแล้วใช่ไหมแล้วลูกชายนอนตรงไหนอ่ะ
ค่ะ ห้องนี้ค่ะ
ก็นอนห้องถัดไปใช่ไหมต้องนอนผ่านน้องเขาก่อนใช่ไหมอันนี้ห้องเก็บของใช่ไหม
ค่ะ ใช่ นาน
ก็จะอยู่คนเดียว
เนี่ยต้องเอาลง ไม่กินไฟแต่ถ้าเปิดไว้ไฟเดินอยู่ตลอดเวลา
ๆอ๋อ อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
สามสาม
ที่นี่ไม่มีแอร์
ลงตัว